สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้มาดูเขาเก็บลูกตาลครับผมหน้าบ้าน เก็บลูกตาลอ่อน แบบไม่ต้องปีนต้นครับ ดูเขาใช้ไม้ตะขอ แล้วก็ใช้บันได กระชาก คอยดูเขาจะทำวิธีไหนครับ ว่าจะได้ลูกตาลกินไหม ปีนไปแล้วครับผม ก็เผอิญมาเห็นเขา เก็บพอดีครับ เขามาขอไว้หลายวันแล้วครับผม ก็วันนี้เขามีโอกาสก็เลย เผอิญมาเห็นเขาเก็บพอดีก็เลยลงคลิปให้ดูหน่อยครับ ลูกตาลต้นตาลสูงมากเลยครับ แต่เขาไม่ต้องปีนครับผม แต่ไม่ทราบว่า เขาจะทำยังไงเดี๋ยวดูเขาครับผม <laughs> กำลัง ยืนรออยู่ เล็งอยู่ว่าจะเอา ลูกไหน ก็ต้องเก็บมาดูก่อนครับว่าจะทานได้ไหม
ยังไม่มีเนื้อเหรอ
ว่าเนื้อเขาแข็งหรือว่าเนื้ออ่อนเกินไป หรือยังไงเขาบอกต้องเก็บมาดูก่อนครับผม เดี๋ยวเดินไปดูข้างนอก นี่ลงมาแล้วครับผม ทลายหนึ่งไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่าครับผม
ดูทลายอื่นเหมือนกันนะ
เหมือนกันนะเพิ่งออกพร้อมกัน
กำลังเฉาะอยู่ครับ
มีคม
อ่อนเกิน
โอ้
อ่อนเกิน
กินได้อยู่แต่ว่า
มันอ่อนเกินไว้อีกสักเดือนหนึ่ง อีกสิ้นกลางเดือน อ่อนเกิน
อืม
แล้วตาลนี้มันใหญ่ ปีที่แล้วลูกยังใหญ่
นู่นออกใหม่เต็ม
แล้วมันแก่แล้ว ซี่ผง
อืม นิ่ม ถ้าเอาไปเชื่อมไม่ได้เนอะ
ไม่ได้หรอก
นิ่ม
ก็เนื้ออ่อนครับ แต่เขาไม่ชอบเขาจะเอาแบบ แข็งกว่านี้นิดหนึ่งครับผม สงสัยจะไม่มี
เจาะกินได้
เขาบอกอีกสัก
แต่ไปขายไม่ได้หรอก
มันอ่อนเกิน
ครึ่งเดือน เดี๋ยวเขามาสอยใหม่ครับผมเดี๋ยวไปดู
มันเป็นดำแล้วคิดมันเขียวนะ
อืม
อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ลูกเนื้ออ่อนเกินไป แต่ผมว่า น่าจะทานได้ครับผม อร่อยอยู่ ลูกอ่อนๆ แต่เขาจะเอาไปเชื่อมครับผม
แต่ ตะกาบยังนาวะ จะเช็ด
เขาต้องแข็งกว่านี้นิดหนึ่งเขาบอก ถ้าทานสดผมว่าลูกประมาณนี้น่าจะอร่อย เนื้อนิ่มๆ แต่ถ้าเอาไปเชื่อมมันเขาบอกว่ามันจะเละไป
อืม
คิดว่าเก่ง
ผมว่าเนื้ออ่อนกำลังดี เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับผมนู่น ต้นนู่นก็สูงเหมือนกันครับ น่าจะเก็บยากเหมือนกันครับ เพราะมีต้นไม้ข้างล่างเยอะ มดแดงก็เยอะ ก็อยู่ที่บ้านสวนเหมือนเดิมครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ดูเขาเก็บตาลแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะไปธุระต่อแล้วครับผมไม่ได้อยู่นานครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม่มีไม้กันสั่น ช่วงนี้กลางวันจะร้อนมากเลยครับ ฝนไม่ตกมา อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม ภาพสั่นเวียนหัวเลย นู่น ต้นสูงลิบเลย ก็มีต้นมะขามเทศก็อยู่ข้างล่างด้วยครับ จะมองยากหน่อย แต่มืออาชีพเขาเก่งครับผม ก็หาวิธีเก็บของเขาจนได้ละครับ
ดูเหมือนจะแก่หมดแล้วเนาะ
อย่างเราก็ได้แต่มองครับ ไม่มีปัญญา
ตาลแก่หมดแล้วกินไม่ได้แล้ว
ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับ มองไม่เห็นเลยครับตรงนี้ นี่มาแล้วครับ
ลูกนี้ได้อยู่
เดี๋ยวมาเฉาะดู
ไม่แก่
พวงเดียวกันแหละ
เนื้อใช้ได้
อืม เค
พอดี เนื้อพอดี พอดีพอดี นี่แก่ ลูกใหญ่แก่แก่ไวเนาะ มองไม่เห็น
โอ้เวียนหัวเลยครับ ก็บอกว่าพอได้อยู่ครับผม
ขึ้นไปบันไดขั้นสองขั้นสามพอดีเลย เออไป